สวัสดี你好เกาะติดภารกิจประธานรัฐสภา วันนี้ดิฉันรายงานสดจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียส ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของภารกิจการเยือนจีนอย่างเป็นทางการของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภา นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมคณะเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยกำหนดการครั้งนี้เพื่อเจรจากับผู้นำฝ่ายอำนาจนิติบัญญัติ และผู้นำฝ่ายบริหารระดับสูงของสาธารณรัฐประชาชนจีน อาทิกำหนดการเข้าเยี่ยมชม ศูนย์บำบัดโรคเอดส์ที่โรงพยาบาลตี้ฐาน เข้าเยี่ยมคารวะนายเฉียวเวยหยวน ประธานสภานครเทียนจิน ศึกษาโครงการรถไฟความเร็วสูง และพูดคุยหารือเกี่ยวกับเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม แผนการเยือนจีนครั้งนี้ ซึ่งประธานรัฐสภา ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ มีบทบาทและหน้าที่ในการควบคุมบริหารราชการแผ่นดินไทย จึงจำเป็นต้องขับเคลื่อน ส่งเสริมสนับสนุนให้ประเทศไทยมีความพร้อมในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โดยการแปลงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและจับต้องได้ เพื่อความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนในภูมิภาคอาเซียน สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนต่อไป มลิวรรณ คงเลิศสกุล ทีมข่าวประชาสัมพันธ์เชิงรุก รัฐสภา รายงาน